สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพหนึ่งในพันคันครับ ไมล์แท้ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ มือเดียวป้ายแดง TOYOTA SOLUNA VIOS หนึ่งจุดห้า ออโต้ ปี สองพันห้า ครับ รถสวยสภาพดีงามราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้ผมแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับ ไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ใครอยากซื้อซื้อได้เลยครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ มันแทบจะเป็นป้ายแดงนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้า จนปัจจุบันนะครับ เอาง่ายๆว่าคันเนี้ยบริการจัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สวยเดิมอึดถึกทน ใช้กันได้อีกยาวๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารถราคาแสนต้น อยากได้รถใช้งานเครื่อง พันห้าร้อย สบายๆ คันนี้ครับ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ ภายในเป็นเบาะผ้าเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กตัวนี้น่าสนใจสุดๆนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ ใครที่กำลังหารถใช้งานครับ นี่ครับ ไมล์แท้ครับ การันตีไม่มีกอไมล์แต่อย่างใดนะครับ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมโอน เอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่าง รถไม่มีชนเลยครับ รถไม่แคบ จะไม่ได้ชนอะไรเลยครับ เพราะว่ารถใช้และดูแลมาอย่างดีครับ สายจอดนะครับ ก็งงเลยครับ ไปหามาจากไหนนะครับ คันนี้ ใครที่ชอบและกำลังหารถใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่ารอรับรถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีอะไรที่ต้องเก็บทำ ไม่มีอะไรที่ต้องเก็บซ่อมครับ รถเดิมจากป้ายแดงครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ เติมน้ำมันขับได้เลยครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆ เจ้าของดูแลดีครับ สายจอดแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า จนปัจจุบัน ก็ใช้งานแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ไปเฉลี่ยดูครับ ต่อปีต่อวันใช้กันเท่าไหร่นะครับ รถสวยสะอาดพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง นิ่มเงียบ ขับเหมือนป้ายแดงครับ ประมาณนั้นแหละครับ รถมัน ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร โดยรวมแล้วถือว่าดูแลมาดีนะครับ ใครได้ไปใช้งานถือว่าน่ายินดีด้วยเลยครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอน ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้เลยครับ โทรเจรจานะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ เราบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน แอดมินการันตีให้ครับว่ารอรับรถได้เลยครับ รถสวยสภาพแบบนี้คัดและเช็ค และถือว่าเป็นโชคดีด้วยครับ ที่มาตกอยู่ในช่องเรานะครับ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานนะครับ อยากให้สมาชิกในช่องได้ไปใช้นะครับ การันตีเลยครับ ไมล์แท้แน่นอน คันนี้สภาพสวยหนึ่งในพันครับ ต้องจัดเป็นเรทนั้นนะครับ ไม่ค่อยจะได้เจอนะครับ ไมล์น้อยขนาดนี้ดูแลมาดี เรียกว่าเดิมป้ายแดงนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ รูปมีมาเยอะมีมาเต็มใครชอบดูรูปต่อใครสนใจรีบโทรเจรจานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยเดิมบางสีบอลทอง ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิมนั่งนุ่มๆครับ รอชมดูได้นะครับ สนใจเอาไปใช้งาน ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ แบบนี้นะครับ โจเจรจานะครับ รอเช็ครถนะครับ ดูพื้นพรมนะครับ ใหม่ๆเลยครับ ดูเบาะนะครับ ตึงๆ ไม่มีหย่อนครับ เบาะแน่นฟูแบบนี้นะครับ ใช่ชอบชมเช็ค ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ โทรเจรจารอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ